ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องนายก้าวนะครับเรากลับมาอยู่ด้วยกันนะครับในช่องนายก้าว กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เล่ากันก่อนนะครับว่าจริงๆอ่ะคลิปก่อนนะครับก็ได้ถ่ายตั้งแต่ต้นเดือนธันวาเนาะนะครับจริงๆก็คือเวลาที่หายไปจาก YouTube เนี่ยก็คือ มา2เดือนด้วยกันนะครับมาเล่ากันดีกว่านะครับว่า2เดือนที่ผ่านไปเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็ไปทำอะไรมาบ้างนะครับก็2เดือนที่ผ่านมานะครับหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็เข้าโรงพยาบาลประมาณ8ครั้งด้วยกันนะครับก็หลายรอบด้วยนะครับจากอาการอะไรต่างๆที่เกิดผลจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นเองมันผ่านไปแล้วนะครับก็ ช่างมันนะครับสิ่งที่มันเกิดนะครับก็ให้มันเกิดไปนะครับก็เรากลับมาเริ่มใหม่ดีกว่านะครับกับสิ่งที่มันเกิดนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็ไม่เคยคิดนะว่าโห2เดือนมาเนี่ยเราจะเข้าโรงพยาบาลไปตั้ง8ครั้งนะครับกับอาการอะไรที่มันเกิดขึ้นเนาะก็ไม่เคยคิดนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับแต่มันก็ผ่านไปได้แล้วนะครับถามว่ายังคิด อะไรบางอย่างอยู่ก็มันก็ยังคิดอยู่นั่นแหละนะครับแต่ก็อย่างน้อยนะครับการที่เราเนี่ยรักใครคนหนึ่งเนาะเราก็อยากให้เขา ได้สิ่งที่ดีนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นคนเลือกให้เขานะครับก็แสดงความยินดีเขาด้วยแล้วกันเนาะกลับมาเรื่องของเรานะครับหลังจากคลิปนี้ลงไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นต้นเดือนกุมภาพันธ์เลยทีเดียวนะครับก็ แล้วกลับมาแล้วนะครับกลับมาสู่ช่องนายก้าวแล้วนะครับอย่าลืม สมัครสมาชิกกันด้วยนะครับด้านล่างนี้นะมีปุ่ม สมัครสมาชิกด้านล่างด้วยนะฝากไปกดสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับก็จะมีคลิปใหม่ๆให้ดูด้วย นะครับก็ช่วยสนับสนุนกันหน่อยนะครับก็ขอบคุณที่นะครับหลายคนเนี่ยที่สมัครสมาชิกแล้วก็ยังอยู่เนาะนะครับถึงแม้ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยจะไม่ได้ลงคลิปเลยนะก็ขอบคุณด้วยนะครับพูดถึงเรื่องช่องนะครับกลับมาแล้วนะครับรายการเดิมๆอย่างเช่น English a Little Bit เนี่ยที่เมื่อก่อนนะครับมี คุณครูนะคุณครูจ๋อมนะครับก็ต่อไปเนี่ยรายการนี้จะพยายามรักษาให้มันอยู่ไปนะครับเพราะว่ามันมีประโยชน์นะแล้วก็ทุกคนชอบนะครับก็อาจจะมีคุณครูคนอื่นนะครับมาแลกเปลี่ยนมาหมุนเวียนอะไรต่างๆนะครับก็ดีต่อหลายๆคนแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับกับรายการ English a Little Bit เนาะนอกจากรายการ English a Little Bit แล้วนะครับยังมีรายการเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับไม่บอกดีกว่าว่าเป็นเกี่ยวกับการทดลองอะไรต่างๆนะเราคอยดูติดตามในช่องกันด้วยนะครับกดติดตามช่องนายก้าวกันด้วยนะครับแล้วก็มี vlog มีอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับก็จะพยายามนะครับทำให้กับคนดูได้ดูเนาะนะครับคลิปเราเหมือนเดิมก็คือลงวันเสาร์9โมงนะครับก็ฝากเข้าไปดูด้วยและนะครับมันจะมีคลิปบางคลิปเนี่ยที่จะลงวันพุธนะครับวันพุธนะครับก็คืออาจจะเป็น สัปดาห์เว้นสัปดาห์ต่างๆนะครับก็จะพยายามลงคลิปให้มากขึ้นนะครับถึงแม้เวลามันจะน้อยนิดก็ตามนะครับก็รอดูนะติดตามชมกันนะครับก็อย่างวันนี้ก็คือจะมาบอกว่าเราจะกลับมากันแล้วนะครับกับช่องนายก้าวนั่นเองนะครับขอบคุณคนดูทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับอะไรผ่านๆไปก็ให้ผ่านไปนะครับ เราจะเริ่มต้นสู้กันใหม่นะครับกับปีนี้ปี 2565 นั่นเองนะครับขอให้ทุกคนเนี่ยนะเจอกับสิ่งดีๆมีแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้อยู่ดีก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับอยากจะบอกทุกอย่างนะครับว่าไม่เคยโกรธไม่เคยอะไรต่างๆก็อยากให้ได้ดีกันทุกๆคนเนาะนะครับอ่ะโอเคนะครับยังไงนะครับหากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามหรือสมัครสมาชิกกับช่องนายก้าวกันด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบาย